เข้ามาว่าจะรื้อบ้านรู้สึกเป็นยังไงฮะ
รู้สึกว่าดีใจและขอบคุณทางหลวงมากๆที่เขาไม่ได้ทำตามนางคำที่ว่ารื้อนั่น แต่เราก็คือวันนี้ดีใจที่สุดแล้ว
อืม
มีอะไรที่ดีวันนี้แล้วได้รู้ความจริงได้รู้คำทราบว่าที่ตรงนี้มันมาจากไหนจากปู่ย่าตายายที่จะทำคืนพื้นที่ให้เราใช่ไหม
อืม
เขาจะคืนพื้นที่ให้เรา คือแต่ก่อนนี่เราก็ไม่รู้กันว่าเป็นของนี่ ปู่ย่าตายายนู่นแล้วตอนนี้ทางหลวงเขาไม่รู้ว่าที่อันนี้มันเป็นของเก่าแก่
อืม
ใช่ไหมมันของเก่าแก่จริงเขาบัดนี้เขามาเขาจึงเขามาทราบมารู้เรื่องนี้ว่า
ครับ
อันนี้มันก็เลยยับยั้งในการรื้อได้
อืม
ใช่ไหม
อืม แล้ววันนี้ทางเจ้าหน้าที่เขามาเขาตกลงยังไง
ตกลง ให้เดินไปตาม การ
อืม
ยังไม่รื้อให้ต่อระยะไปอีก
ยังไม่รู้ เออ
แล้วทำเรื่องขึ้นกรม
อืม
เราจะขึ้นแฝงแล้วก็ขึ้น มาหากรม
อืม
พอแฝงส่งเรื่องให้เสร็จแล้วเราก็ ทำเรื่องถึงกรมอธิบดี
อืม
ใช่ไหมเตี๋ยว ขอเวรคืน
เรื่อง ขอเวียนคืนนะ
ใช่
อืม แล้วตอนนี้ก็ได้ ประชาชนทั้งหมดเขาก็ลงเอยกันดีนะ
ใช่ลงเอยกันดีแล้วคือพร้อมเพรียงกันแล้ว
อืม อืม
มีความร่วมมือ
อืมไม่มีอะไร
ลงทะเบียนถูกต้อง
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่อะไร
ก็ได้สบายใจกันให้รู้แค่นี้ก็คือจบแบบก่อนไม่รู้เรื่องอะไรจริงนะแต่งูปลาแต่วันนี้ได้ทราบความจริงแล้ว
ครับ อืมโอเคเนาะ
นะ
ถอน สิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำซึ่งถามว่าคำสั่งดังกล่าวมันผิดไหมมันไม่ได้ผิดเพราะว่าหลักฐานที่มีส่งเข้าไปให้ผู้ตรวจการแผ่นดินน่ะ มันล้ำจริงเมื่อเราออกมาหน้างานเรามาพบปัญหาว่าจริงๆแล้วข้อเท็จจริงเนี่ยที่ดินเนี่ยชาวบ้านยังมีความต้องการที่จะใช้จะขอคืนจากกรมทางหลวงอยู่ เมื่อเราทราบปัญหาเราก็เลยประชุมร่วมกันว่าวันนี้เราจะไม่รื้อ โดยมีเงื่อนไขว่าทางชาวบ้านต้องร่วมกัน เร่งรัดทำหนังสือขอคืนที่ดินเข้าไปยังกรมทางหลวง แล้วก็ให้ทำหนังสือผ่อนผันไว้ ว่าจะยังไม่รื้อจนกว่าเรื่องการขอคืนจะแล้วเสร็จ ซึ่งในเรื่องการขอคืนเนี่ยเมื่อเข้าไปกรมทางหลวงแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงครับว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ว่าจะตัดสินยังไงก็แล้วแต่ก็ยังมีการใช้สิทธิ์ทางศาลได้ต่อเพราะฉะนั้นใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปตกใจกันว่าจะต้องรื้อจะต้องไปประท้วงมีเรื่องมีราว ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายแล้วยังมีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์ทางศาลเพื่อให้ได้ข้อสรุปว่าที่ดินจะต้องคืนให้หรือไม่ เมื่อได้ข้อสรุปแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง ซึ่งเท่าที่ผ่านมาจากประสบการณ์ที่ผมเห็น หลังจากที่มันพิสูจน์สมมุตินะฮะว่าที่เนี่ยเขาไม่คืนให้ ชาวบ้านก็ยังมีสิทธิ์ที่จะร้องขอใช้ว่ามันมีประโยชน์ แต่ผมมองว่าถ้ามันมีข้อเท็จจริงว่ายกให้แล้วกรมทางหลวงไม่ใช้เนี่ย มันก็น่าจะคืนให้ อันนี้คือความเห็นส่วนตัว เพื่อให้ทุกท่านสบายใจนะฮะแต่ว่าคนที่จะตัดสินก็คือระดับสูงของกรมทางหลวง หรือว่าสิทธิ์ทางใช้สิทธิ์ทางศาลไปแล้ว ส่วนวันนี้เพื่อการดำเนินการตรงเนี้ย มันยังเกิดปัญหาขึ้นอยู่ เราขออย่างเดียวคือ อย่าเพิ่งไปก่อสร้างต่อเติมดัดแปลงอะไรกับตัวอาคาร ให้มันอยู่อย่างนี้กันไปก่อน จนกว่าจะได้ข้อสรุป แล้วค่อยมาว่ากันในขั้นตอนต่อๆไป ในส่วนนี้ถ้าใครมีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็ให้ติดต่อโดยตรงไปทางแขวงตราดได้ ก็คือที่อยู่ในเมืองหรือว่าจะติดต่อผ่านหมวดในพื้นที่ก็อยู่ใกล้ๆในหมวดแหลมกลัดนะฮะ ว่ามีข้อสงสัยว่าตัวเองจะทำอะไรได้บ้างจะทำอะไรเนี่ยให้ทำอย่าเพิ่งดำเนินการด้วยตัวเองเพราะมันจะเกิดปัญหา อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะฮะอย่าเพิ่งไประวังวัดแนวเขต เพราะว่าถ้ามันมีการรับรองโดยท่านยืนยันว่าเอาจะเอาแค่นี้แหละจะรีบขายเอาแค่ตรงนี้พอถึงเวลาจริงจะไปถึงตอนขอคืนมันกลายเป็นว่าคุณสละสิทธิการครอบครองในส่วนที่จะได้คืนไปแล้ว เพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆเรื่องนี้ก่อน ให้มันได้ข้อสรุปก่อนจะดำเนินการอะไรค่อยว่ากันในขั้นตอนต่อไป อย่างนี้โอเคไหมครับทุกท่านใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงถามได้เลยนะฮะ